วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาคมครูเขาค้อ จัดกิจกรรมวันครูขึ้น โดยมีนายสุเทพเบียดี ประธานในพิธี ผอ.ชัชวาลบุตรอามาตย์ ข้าราชการบำนาญ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าย่า ครูอาวุโสนอกประจำการ กล่าวนำสวดคำฉัน ผอ.สายันคงสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนร่มเกล้าเขาค้อ เพชรบูรณ์ ครูอาวุโสนอกประจำการ นำผู้ร่วมงานกล่าวปฏิญาณตน นายประธานโผแท่น รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง อ่านสารวันครู และได้มอบเกียรติบัตร ครูดีตามกลุ่มสาระ ครูดีสีเพชรบูรณ์สอง ครูดีสีเขาค้อ และนายสุเทพเบียดี ได้พบปะคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ช่วงบ่ายมีกิจกรรมกีฬาภายในกลุ่มทุ่งสนเขต